สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะมาหาเหรียญ Bitcoin ฟรีๆนะครับแล้วก็มาหาเหรียญคริปโตแบบฟรีๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถที่จะรับเหรียญได้จริงๆนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาจับมือทำแบบละเอียดเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับก็ channel ของ Tech Anc ก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญ Bitcoin วิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet วิธีการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคาร แล้วก็งานออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะครับผมนะที่สามารถทำเงินได้จริงนะครับ วันนี้นะครับผมนะเราก็จะมาทุกคนจะพาทุกคนมาจับมือทำนะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาเหรียญนะครับเป็นเหรียญของอ่าผมอยากเหรียญผมอยากได้เหรียญชิบะ แต่ว่าเหรียญชิบะมันมันน่าจะไม่รองรับหรือเปล่าในส่วนของ wallet ของอ่า Faucet Pay นะครับตรงนี้นะก็ไม่มีเหรียญชิบะเนาะก็ไม่เป็นไรทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะปาดูมาดูว่าเรานั้นจะหาเหรียญยังไงจากแพลตฟอร์ม หาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Faucet นะ นี่คือเป็นบิลการถอนเงินที่ผมถอนไปเมื่อวานนะ วันที่สามสิงวันที่ สาม กันยายนนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะ ผมถอนไป สอง ยอดด้วยกันนะครับ ยอดแรกก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์ แอล ที ซี นะ ยอดที่ สอง ก็ ศูนย์จุดศูนย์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 แปดศูนย์หนึ่งห้า แอล ที ซี นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแพลตฟอร์มนี้กันเลยนะครับ สำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับผมนะก็มีชื่อว่า viefaucet นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีของ viefaucet สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ สามารถทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ และก็ในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับตรงนี้นะ อันนี้คือในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ ของทางแอปพลิเคชัน หรือทางเว็บไซต์นะครับ ก็มีฟีเจอร์นะครับเกี่ยวกับการหาเงินอยู่ด้วยกัน หก ฟีเจอร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี User หรือผู้ใช้งานอยู่ที่ หกแสนสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ User ด้วยกันนะครับ สถิติ stat ก็คืออันนี้สถิติของการจ่ายเงินให้กับ User อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง ยู เอส ดี นะครับ ก็โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองไปแปลงดูนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วทุกคนนะที่เขาได้ทำการจ่ายเงินให้กับผู้ใช้งานนะครับตรงนี้นะ แล้วก็เปิดเมื่อวันที่อ่าเปิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราพากันพามาดูการทำงานเนาะ ผมจะทำงานในส่วนของ Faucet แล้วก็ พี ที ซี นะครับ แล้วก็ Daily Bonus นะครับ ส่วน Challenge แล้วก็ Offer Wall แล้วก็ Short Link นี้ผมไม่ทำนะ เพราะว่าต้องใช้เวลาเยอะ เดี๋ยวทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ เริ่มแรกเลยให้เรากด Register แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมนะให้เรานั้นทำการกด อีเมลนะก็คือให้เรากรอกบัญชีอีเมลของเราก่อนนะครับ หรือ Gmail นะ จากนั้นก็ใส่ username หรือชื่อเล่นของเราเป็นภาษาอังกฤษ และใส่ password ของเราทั้งสองช่อง แล้วก็ติ๊กที่เป็นรูปภาพที่เป็นรูปภาพกลับหัว ซึ่งเป็นลิงก์ตรงนี้นั่นเองนะครับกลับหัวแล้วก็กด register ไปนะ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วก็มาล็อกอินได้เลย ช่องแรกให้เรากรอกอีเมลของเรา ช่องที่ สอง ให้เรากรอกรหัสผ่าน แล้วก็มาแก้ captcha เอาที่เป็นรูปภาพกลับหัว แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในระบบของ viefaucet นะครับ ตรงนี้เราดูนะ ถ้าเราไม่เข้าใจมีปัญหาอะไรในส่วนการแก้ captcha ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด close ไปเลยนะครับ วันนี้วันที่สี่นะวันที่สามวันผมทำงานเยอะมากทุกคนนะนี่ทุกคนจาก พี ที ซี จาก Faucet แล้วก็จากโบนัสนะครับที่ผมได้รับมาเมื่อวานนะ อ่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนของการหาเงินกันก็ วิธีแรกเลยก็คือเป็นในส่วนของ Daily Bonus นะ เป็นโบนัสรายวันที่เราสามารถทำได้ หรือสามารถรับได้ฟรีๆนะครับ ตรงนี้เราจะรับได้ก็ต่อเมื่อเราไปทำเคลม พี ที ซี สอง อันด้วยกันนะครับ ต่อวันนะ ซึ่งอยู่ตรงนี้เองนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะทำอันไหนแนะนำให้เราทำทั้งหมดนะ เพราะว่ามันใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ ในส่วนนี้นะ ผมจะเลือกทำในส่วนของอันนี้นะครับ หกสิบ วินาทีแล้วก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โทเค็นด้วยกันเนาะแล้วก็พอเรากดมามันจะเด้งไปที่เว็บไซต์ของสปอนเซอร์ของเขา ให้เรานะไปย้อนกลับที่เว็บไซต์หลักเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ต้องปิดนะ ไม่ต้องปิดเว็บไซต์นี้นะครับ อ่าย้อนหลังย้อนหลังมา คุณจะเห็นว่ามีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับ ก็คือเวลาตรงนี้คือเป็นเวลาในส่วนของ อ่าทางแอปพลิเคชันนะเขาจับเวลาว่าเรานั้นเองนะดูไปกี่นาทีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เราดูไป หกสิบ วินาที ถ้าเราดูจนจบไปเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โทเค็นด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เวลาตรงนี้จนจบไปแล้วก็เราไปทำ พี ที ซี Ad อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ในส่วนของ โบนัสรายวันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะเมื่อถึงเวลาแล้วแล้วก็ดูจนจบแล้ว มันจะให้เราแก้ captcha ต่อนะครับ ซึ่ง captcha ในส่วนนี้ก็คือว่าให้เราแก้ captcha ในส่วนที่เป็นรูปภาพที่เป็นภาพกลับหัวเหมือนกันนะ ซึ่งในนี้ก็คือจะเป็นในส่วนรูปภาพของนกนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ verify ไปนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โทเค็นนะครับ ที่อยู่ข้างล่างมุมขวามือนะ ตรงนี้ก็กดรับต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็ สิบห้า วินาทีด้วยกันนะครับ รอสักครู่หนึ่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องปิดนะ แต่ว่าให้เราย้อนกลับไปที่ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ตอนนี้ผมทำรายได้อยู่ที่ ห หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง แอล ที ซี นะ ถ้าผมสามารถถอนได้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยถอนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เราจะแปลงเป็นเหรียญอื่นก็ได้ อย่างเช่น ที อาร์ เอ็กซ์ นะ หรือไม่ก็เหรียญ Dogecoin นะ หรือ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือชิบะนะครับ อันนี้เยอะมากเลย พี พี นะ แต่ว่า btc ก็ได้มา สามสิบเจ็ด ซาโตชิด้วยกันนะครับ พวกนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากดต่อ อ่า ไม่ใช่ เราไปรับโบนัสต่อเลย เพราะว่าเราได้ทำการกด สอง ครั้งแล้วไปที่ Daily Bonus นะครับ จากนั้นก็กดรับไปเลยนะ จะได้ในส่วนโทเค็น สามสิบห้า โทเค็น อี เอ็กซ์ พี ห้า อี เอ็กซ์ พี Earning Bonus อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แก้ captcha ด้วยการหารูปภาพที่เป็นกลับหัว แล้วก็กดเคลมไปนะครับ เรียบร้อยได้มาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด โทเค็นนะครับ ต่อมาก็เป็น Faucet นะครับ เป็นงาน Faucet งาน Faucet สามารถรับได้ สี่ นาทีต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าสิบห้า โทเค็น แล้วก็ สาม อี เอ็กซ์ พี ด้วยกันนะครับ แล้วก็ limit อยู่ที่ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้ก็ เอส โอ เอส ก็คือ ห้าศูนย์ห้า แซด ศูนย์ แซด ก็คือ สองศูนย์สอง โอ โอ เอส ก็คือ ศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็แก้ captcha ไปนะครับ อ่า เป็นงานง่ายๆทุกคนนะ สามารถทำได้ทุกคนนะครับวันนี้เนาะ ใครที่สนใจนะลิงก์การลิงก์การสมัครสมาชิกอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ รอเวลานะครับ รอประมาณ สี่ นาทีก็มากดรับต่อต่อได้ หรือถ้าเราอยากให้ได้ยินเสียงก็กดตรงนี้ไป แล้วก็เปิดลำโพงด้วยนะ เวลามันถึงเวลา เวลาหมดเวลาปั๊บเลยเขาก็จะได้ยินเสียงติ๊งติ๊งเราก็มากดต่อได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเฝ้าจอนะ เราไปทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ Daily Bonus ก็เหมือนกันนะ อันนี้คือต้องรอ สิบสี่ ชั่วโมงนะ ส่วนต่อมาคือในส่วนของ Challenge ตรงนี้ Challenge ก็คือว่าเรานั้นไปทำ Challenge ตามนี้เลยนะ ให้เราทำอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมไปทำ พี ที ซี นะ ก็ทำแค่ สอง นะ ถ้าเราทำทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ เราก็จะได้อยู่ที่ สามสิบ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ เจ็ดสิบ โทเค็นนะครับ ก็ไปลุยได้เลยเนาะ ส่วน Offer Wall อันนี้คือเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ หรือสมัครเว็บไซต์ก็มาทำได้ตรงนี้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยทำ แต่ว่าถ้าใครสามารถทำได้นะ จะได้เงินเยอะกว่านะ จะได้เงินเยอะกว่าตรงนี้นะ ก็ลองไปทำได้นะครับ Short Link ก็เหมือนกันนะ จะได้เงินเยอะกว่านะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักหนึ่งอัน อันนี้แล้วกันเนาะ อ่า เขาให้เรานะมีงานทั้งหมด สิบ งานของเว็บไซต์นี้ แล้วก็โทเค็นทั้งหมด สองร้อย โทเค็นด้วยกันนะ ที่เราจะได้รับมา ใช้เวลาประมาณ สามร้อยสิบห้า วินาทีนะครับ โอเค เราก็ไปที่หน้านี้มันก็จะพาไปที่หน้า ชิบะนุ ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็ให้เราทำการแก้ captcha นะครับ อันนี้ก็ step หนึ่ง อ่า แก้ captcha ก่อนนะ อ่า แก้ captcha ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือสะพานนะครับ เลือกที่เป็นรูปภาพที่เป็นสะพานนะ แล้วก็ verify ไป กด step ถัดไปนะครับ step ที่สองนะ โอเค แล้วก็รอประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ โอเค ทุกคนต่อมาก็กดต่อนะครับผมนะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็รอประมาณ สิบห้า วินาทีต่อนะครับ จากนั้นก็รอต่อไปนะพอเหลือศูนย์มันมันก็ให้เรากด step ถัดไปต่อนะ แล้วก็รอประมาณ สิบห้า วินาทีเหมือนเมื่อกี้ต่อไปเลยนะครับ ให้เรากดตามนี้นะให้จนครบ ห้า อันด้วยกันนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะมันจะเป็นในส่วนของหน้าเว็บนี้นะครับ แต่อันนี้คือเราไม่ต้องไปกดอะไรนะ เราจะกด step ถัดไปก็ต่อเมื่อมันจับเวลาตรงนี้ให้เหลือศูนย์เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคพอเหลือศูนย์ปั๊บนะครับ เราก็ไปกดที่ step อันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอต่อไปต่อนะ ให้ครบห้าทับห้านะครับ ในสอง step ตรงนี้นะครับผม อ่าโอเค ทุกคนสี่ทับห้าแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเรามารอให้จนจบแล้วกันนะ ก็งาน Short Link นั้นคือเป็นงานที่ใช้เวลาหน่อย แต่ว่าจะได้คะแนนเยอะกว่างาน พี ที ซี นะครับ แล้วก็พอเสร็จนะครับตรงนี้นะ โอเคเรียบร้อยดูนะ ก็กด step ถัดไปต่อนะครับ มันจับเวลาหรือยัง รอสักครู่หนึ่งโอเคนะครับ จับเวลาแล้ว เดี๋ยว step นี้เป็น step สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะ โอเคทุกคนนั้นเรียบร้อยดีนะครับ เราก็ไปกดที่ step นี้นะครับ แล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ อ่าได้มาแล้วทุกคนนะ เราได้มาแล้วอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง โทเค็นด้วยกันตรงนี้นะครับ และงานนี้ยังเหลืออีกประมาณ เก้า งานด้วยกันนะครับ เราก็มาทำได้ในส่วนอันนี้นะ ส่วนต่อมาก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะ ก็มี leaderboard ก็คือเป็นการประกวดนะครับ อันนี้คือการประกวดการเชิญเพื่อน การประกวดของ Faucet นะ การประกวดของ Short Link นะครับมีคนไทยติดด้วยตรงนี้ทุกคนนะ ก็ Short Link ของเขาแก้ไปอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห เยอะมาก สายนี้ขยันมากเลย แล้วก็ พี ที ซี นะครับ คนนี้ทำได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะ แสดงว่าเขาเน้นไปทำ พี ที ซี กับ Short Link นะครับ นี่ทุกคน แล้วก็เขาจะได้รางวัลนะ ถ้าเขาติดอันดับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหลือเวลาอีก ห้า วันนะ สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาทีนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราขยันมาทำทุกวันนะครับ เราก็สามารถติดอันดับบนบอร์ดนี้ได้ แล้วก็จะมีโอกาสรับเหรียญเยอะกว่า แล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้เยอะกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับผมนะ วิดีโอนี้นะครับผมนะ เออลืมไปการถอนเงินมาที่ withdraw ตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตอนนี้สิ่งที่ผมจะถอนคือ อ่า แอล ที ซี มันหมดไปนะ เขาเขียนว่า empty balance นะครับ อันนี้หมดแล้วเหลือแค่ ปีปี้กับชิปบะนะ ซึ่งผมไม่สามารถที่ถอนได้เข้าเข้า Faucet Pay นะ ผมก็เลยไม่สามารถถอนได้ในส่วนคลิปนี้ นี่คือประวัติการถอนเงินที่ผ่านมานะครับ ของวันที่นะ เดือนนี้ก็ถอนไปสองยอดแล้วนะครับผมนะ โอเคนะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ